แรงเสียดทาน แรงเสียดทาน เป็นแรงที่ต้านการเคลื่อนที่ของวัตถุ เมื่อวัตถุมีการเคลื่อนที่บนพื้นผิวใดพื้นผิวหนึ่งนะครับ หรือในตัวกลางอะไรก็แล้วแต่นะครับ ที่มีความหนืด อย่างเช่นอากาศหรือน้ำเนี่ย มันจะมีการต้านการเคลื่อนที่ นะครับ เพราะว่าวัตถุเนี่ยมันจะพยายาม รักษาสภาพการเคลื่อนที่ไว้ แล้วก็ตัวที่เป็นตัวกลางเนี่ย มันจะต้าน กับตัววัตถุที่เคลื่อนที่นั้นนะครับ มันก็จะเกิดแรงเสียดทานขึ้น เพราะฉะนั้นแรงเสียดทานเนี่ยไม่ใช่ว่ามีข้อเสียอย่างเดียวนะครับ มันก็จะมีประโยชน์ด้วย ก็คืออย่างเช่นในการใช้ชีวิตประจำวัน อย่างเช่นการเดินหรือวิ่งหรือการติด สติกเกอร์ หรือการ ตอกตะปูนะครับ ก็มีความสำคัญมีแรงเสียดทานเข้ามาเกี่ยวข้องทั้งสิ้น อย่างเช่นกล่องนะครับ หรือถังเนี่ยวางไว้ที่พื้นเนี่ยก็จะมีแรงที่กดลงมาก็คือน้ำหนัก แล้วก็ที่ก้นถังนะครับ ก็จะมี แรงเสียดทานเกิดขึ้น มีผิวสัมผัสเกิดขึ้นระหว่าง 2 ผิวก็คือตัวก้นถัง แล้วก็ตัวพื้นนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราออกแรงดึงกล่องไปแล้วเนี่ย ในรูปนี้เนี่ยก็จะเกิดแรงเสียดทานขึ้น นะต้านการเคลื่อนที่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเราเริ่มดึงกล่องให้เคลื่อนที่เนี่ยก็จะมี แรงที่ค่อนข้างสูงกว่านะเพราะว่า สังเกตเวลาตอนเราเข็นกล่องที่จะออกตัวเนี่ยหรือแม้กระทั่งรถตอนที่ออกตัวเนี่ยจะต้องออกแรงเยอะ เพราะว่าจะต้องเอาชนะแรงเสียดทานสถิต นะครับหรือ static friction ให้ได้ แต่ถ้าสมมุติว่ากล่องเคลื่อนที่ไปแล้ว แรงเสียดทานจะน้อยลงนะครับ เพราะว่าเป็นแรงเสียดทานจลน์ เราก็ออกแรงน้อยลง นะสังเกตว่าเวลาเราขับรถ เร็วขึ้นเนี่ยก็จะใช้เกียร์ต่ำไอเกียร์สูงขึ้น นะฮะหรือเราถีบจักรยานเนี่ยเราเปลี่ยนเกียร์ไปใช้เกียร์ที่สูงขึ้นเนี่ยก็จะทำให้เราถีบได้ไวขึ้นนะฮะ